ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ หลังหวยลาวพัฒนาออก แอดก็จะได้มาพบกับท่านผู้ชมนะคะ เพื่อจะได้ติดตาม เพื่อจะได้มึงว่าตัวเลขสำนักใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะท่านผู้ชมคะ หลายคนก็น่าจะโชคดีไปกับอาจารย์หนึ่งนะคะ อาจารย์หนึ่งเข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์หนึ่งเข้า พ่อแต้มเข้า แต่ว่าพ่อแต้มเข้าตกกลับ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือผลงานอาจารย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผลงานอาจารย์หนึ่ง อาจารย์หนึ่งหรือลุงหมานั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เข้าเต็มๆเลย เสียดายแอดไปซื้อแต่ 092 กับ 30 10 แอดพันบ่ได้ซื้อ โอ้ย ส่วนอาจารย์สอง ส่วนอาจารย์สองบ่เข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์หนึ่งลุงหมานผ่านนะคะ อาจารย์หนึ่งลุงหมานผ่าน ผลก็คือ 049 เลขล่าง 10 นะคะ แม่เพชรร้อยล้าน แม่เพชรร้อยล้าน เข้าที่ตัววิ่งตัวรูดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือของแม่เพชรนะคะ แล้วรูดที่ 5 รูดที่ 5 กับ 9 นะคะท่านผู้ชมค่ะ มันเป็นเข้าเก้าเนาะ อันนี้คือของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ ส่วนของเอฟซีคนเมืองเกิน เข้า 1 ล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ 10 เลขที่น่าจะมาของเราพลาดไปนิดเดียวนะคะ 43 ออก 49 13 14 15 มันออก 10 นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปของปู่ 07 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 เข้า 9 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 49 เข้าตัวรูด เข้าตัวรูด บ่ได้เข้าตัวเจาะเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์วีระค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของอาจารย์วีระมีตั้งแต่ 95 ของเพิ่นเข้า 9 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าวิ่งรูดที่ 9 อันนี้เป็น 49 นะคะ เขาวิ่งรูดสองงวดแล้วนะคะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์แต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะ จะมีสำนักปู่ 07 ปู่ 07 เข้าเลขรูดนะคะ เข้า 9 อาจารย์วีระก็เข้า 9 ของพ่อแต้มเข้าตัวกลับ 01 แล้วเข้ารูด 0 ของแม่เพชรเข้ารูด 9 นะคะ ของอาจารย์หนึ่งนี่เข้าตรงๆ เลย อาจารย์หนึ่งเข้าตรงๆ เลยค่ะ อาจารย์สองบ่เข้าค่ะ เปลี่ยนสูตรก็บ่เข้าคือเก่า พระเอกตอนนี้ก็คือ นี่นะคะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานนะคะ อาจารย์หนึ่งลุงหมาน อาจารย์หนึ่งลุงหมาน เข้า 10 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ข้างบนของเรา 91 92 โอ้ อีกสองแต้ม เราวิ่ง 9 เข้าตัววิ่ง โอ้ เว้าไปแล้วก็เข้าบนเข้าล่างนี่เลยเนาะ 49 นี่ท่านผู้ชมค่ะ ของลุงหมานถือว่าผ่านนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดบ่ได้วิ่งไว้ เสียยึกเลย ของลุงหมานเข้า 9 คือ 49 ส่วนล่างก็คือ 10 นะคะ นี่คือผลงานของลุงหมานนะคะ หรืออาจารย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ติดตามได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานบ่พลาดเลย ตัวเลขแนวทางลุงหมานบ่พลาดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้ว ก็ต้องตามมึงเบิดทุกเที่ยว เที่ยวก่อนเอฟซีคนเมืองเกินเข้า 94 ของพ่อแต้มก็เข้า 49 ของลุงหมานเข้า 9 คือเก่า ก็ลุงหมาน ลุงหมานบ่ธรรมดาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลุงหมานไม่ธรรมดานะคะ ขอให้ท่านผู้ชมเอฟซีทุกท่าน ตามลุงหมาน ตามลุงหมาน ตามเอฟซีคนเมืองเกินไว้เลยนะคะ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา เสียดาย เสียดาย ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สำนักที่เข้าทั้งบนทั้งล่างก็คือของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ ลุงหมานข้างบน 49 เข้ารูด 9 เนาะค่ะเนาะ ส่วนล่างเข้า 10 ตรงๆ นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของลุงหมาน แตกตรงๆ เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางที่แอดพบกันหลังหวยออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาติดตามว่าสำนักใดเข้าแน่ ปรากฏว่าเที่ยวนี้มีแต่ละสำนักที่ติดเลขรูด มีสำนักเดียวที่แตกทั้งรูดแตกทั้งตัวตรงๆ คือสำนักของลุงหมานอาจารย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่ติดตามอาจารย์หนึ่ง ติดตามลุงหมานก็ถือว่าโชคดีไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านที่เข้ามาแล้วถ้าชอบ ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้แอดแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แชร์ไปคนอื่นเพิ่นได้ฮู้จักนำ ขอให้คนอื่นเพิ่นได้รับโชครับลาภนำเนาะค่ะเนาะ เป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนจากแอดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเอฟซีทุกท่านโชคดีและติดตามสนับสนุนกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ